สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจุนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ วันนี้ใบเตยก็จะมาทำคลิป Pick a Card ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ วันนี้มาในหัวข้อ random นะคะ กับหัวข้อพลังงานเจ้าที่เจ้าทางนะคะ อยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฟังให้สนุก ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ใครสนใจจองคิวดูดวงนะคะ เซต A นะคะ ค่าครูไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์นะคะ ไม่จำกัดคำถาม เซต B วิเคราะห์พื้นดวง สองเก้าเก้า พร้อมคำถามเจาะจง เซต C คิวโทร หนึ่งชั่วโมง สามเก้าเก้า นัดล่วงหน้าก่อน หนึ่ง วันนะคะ แล้วก็เซต D เร่งด่วนนะคะ หนึ่งคำถามรับคำทำนายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อนๆสนใจแบบไหนก็สอบถามได้นะคะ หรือสนใจกำยานบูชาเทพก็แอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ตะกรุดนะคะ อย่างรุ่นนี้ที่ใบเตยใส่อยู่นะคะ ก็จะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ บวกหยกน้ำผึ้งไหมทองนะคะ แล้วก็มี moonstone ด้วย สำหรับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มาเรามาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของ คำทำนายนะคะ ใครเลื่อนมาเจอ คลิปนี้นะคะ ก็ กดเข้ามาฟังได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พลังงานเจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ดูซิ ขอให้ได้คำตอบดีๆนะคะ ขอสักห้าใบเนาะ โอเค ครบ พลังงาน เจ้าที่เจ้าทางเนาะ อยากสื่ออะไรกับคุณ ใบแรกขึ้นมาเห็นไหมคะ รูปผู้ชายที่กำลังกระโดดข้ามจากเขาอีกลูกไปอีกลูกเนาะ เก่งมากเลยนะเนี่ย แล้วก็รูปคำมั่นสัญญานะคะ กุญแจที่มันคล้องกันอยู่ตรงนี้ คุณติดพันธะอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ยาบางประเภทที่เรา ใช้มากเกินไปนะคะ มีใครที่แบบว่าต้องทานยานอนหลับนะ มีไหม หรือใครที่ติด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คาเฟอีน กาแฟ เออ หรือเครื่องดื่มที่เป็นประเภทแอลกอฮอล์มีไหมคะ อันนี้รักนะคะ แบบ ที่เรียกได้ว่าไม่ได้จำกัดนะคะ อิสรภาพในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็กระเป๋าแฟบ เออ ทำไมขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนิดนึงนะคะ ว่าพลังงานเจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ มีใครที่แบบว่าเคยให้สัจจวาจาหรือให้คำมั่นสัญญาอะไรเอาไว้หรือเปล่า ถ้าเราเคยให้สัจจวาจาหรือให้คำมั่นสัญญาอะไรเอาไว้นะคะ พูดแล้วต้องทำให้ได้นะ อืม พูดแล้วต้องทำให้ได้ แล้วก็ เป็นพลังงานของ ความรู้สึกที่ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรมีภารกิจอะที่คุณจะต้องทำ อืม มีภารกิจที่คุณจะต้องไปทำ มีภารกิจที่คุณจะต้อง ไปเคลียร์นะคะ ขอดูเพิ่มอีกสิ มีบางท่านที่ต้องใช้ยานะคะ ยาในที่นี้ก็อาจจะเป็นยาแก้ปวด ยานอนหลับ หรือยาบางประเภทที่ใช้เพื่อการรักษา มีประเด็นเรื่องสุขภาพมาเกี่ยวข้องด้วยนะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในบางท่านนะคะ อืม ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา มีเรื่องของการที่ ไม่เข้าใจกันนะคะ ต้องยื่นหมูยื่นแมวเนาะ แล้วก็ ถนัดอีกอย่างแต่ต้องไปทำอีกอย่าง มีคนที่กำลังสังเกตการณ์แล้วคุณกำลังหลบๆอยู่นะคะ ยังไม่กล้าเปิดใจ อ่า แต่ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ถือว่าดีนะคะ ไพ่หมายเลขยี่สิบสาม เป็นเรื่องของ บ้าน เป็นเรื่องของรถ เป็นเรื่องของสิ่งที่เราต้องการ ความคาดหวังของเราก็คือมีแหละ แต่ว่า เรายังไม่สามารถที่จะ ทำทุกอย่างให้มันเป็นดั่งใจเราได้ นะคะ มีความขาดแคลนเกิดขึ้นด้วยในบางท่าน ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะ อยากจะบอกว่าการที่เราจะได้รับความช่วยเหลือ เราก็ต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ แล้วเราจะได้รับการอุปถัมภ์ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราระวังในเรื่องของคำพูดคำจา หรือการที่เราโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ เห็นไหมคะว่ามันมีรูปของคนทะเลาะกันขึ้นมา เจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่อกับเราว่า เออ ช่วงเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องกลับมาโฟกัสที่ที่ตัวเองอย่างจริงจังแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพจิตของเรา หรือร่างกายของเรานะคะ ที่บางอย่างเนี่ยเราพึ่งยามากเกินไป ยาแก้ปวดบ้างละ หรืออาจจะเป็นยานอนหลับบ้างละ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ธรรมชาตินะ ที่เราไปพึ่งพามากเกินไป มันทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอนะคะ แล้วก็คุณมีคำมั่นสัญญาหรือมีสัจจวาจาอะไรที่คุณให้ไว้แล้วคุณต้องทำให้ได้นะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมบางเรื่องนะคะ ท่านบอกว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามคาด หรืออาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย ความผิดหวังความเสียใจทั้งภายนอกภายในมันเกิดขึ้นได้แต่คุณเองเนี่ยก็อย่าเพิ่งทิ้งความฝันของคุณนะ ความล้มเหลวเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยภายนอก เป็นสิ่งที่เราไปควบคุมมันไม่ได้ ไม่มีอำนาจที่จะไปเปลี่ยนแปลง หรือไปควบคุมได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะต้องใจเย็นๆ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็ เราจะไม่เป็นภาระของคนอื่น ไม่ว่าผลของสิ่งที่เราทำจะเป็นอย่างไรก็ตาม เราต้องทำใจยอมรับมัน แล้วเราก็ทำให้ดีที่สุด นะคะ เราจะได้ไม่รู้สึกผิดหวัง กับสิ่งที่เรา คาดหวังอะ่ะ เออ เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ ท่านบอกว่า ไม่ว่าผลมันจะออกมายังไงก็ตาม คุณทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด เนาะ แล้วโชคดีๆจะเกิดขึ้นเอง นะคะ บางทีเนี่ยความโกรธ นะ ความโกรธ บ่อยครั้งที่อารมณ์นี้มันมันมันกลุ่นกลุ่นขึ้นมา แม้คุณไม่อยากให้มันมา แต่บางทีมันก็มาแบบที่เราคุมมันไม่ได้ ในเวลาที่คนรอบตัวทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเรา ทำอะไรไม่ถูกใจเรานะคะ แม้จะไม่ชักสีหน้า แต่แววตาของเราบางทีที่แสดงออกไปอ่ะ มันทำให้คนรอบข้างสังเกตเห็นอย่างเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เหตุผลแล้วก็อย่าเอาอารมณ์ใส่ลงไปด้วย เพราะว่าจากเรื่องเล็กๆน้อยๆมันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ นะคะ มันมีเรื่องของการที่เนี่ย อันนี้คือไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ เราจะต้องฟังอีกฝ่ายพูดจนจบก่อน อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินว่าเป็นเช่นไร ดีหรือไม่ หรือผิดหรือถูก อย่าเพิ่งไปตัดสิน นะคะ ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจ เรารู้สึกโมโห เรารู้สึกโกรธ ให้เราเนี่ย นิ่งก่อน สงบนิ่ง อย่าเพิ่งพูดหรือตัดสินใจ ช่วงที่เรารู้สึกอารมณ์ร้อน อารมณ์ไม่ดี มันจะทำให้เราตัดสินใจพลาดได้ และในเรื่องของการเงินหรือเรื่องของธุรกิจ ถ้ายัง ไม่มั่นใจ ถ้ายังไม่แน่ใจ เจ้าที่เจ้าทาง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณบอกว่า อย่าพึ่ง ลงทุน นะ ให้สมาธิให้จิตมันอยู่กับเนื้อกับตัวก่อน ค่อยไป ลงทุนลงใจลงแรงทำเนาะ แล้ว ภารกิจ หรือ สิ่งที่เราจะไปลงทุนลงใจอ่ะ อืม มันจะสำเร็จราบรื่นลงตัวเองนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสำรับนะ เหมือนบางเรื่องเราไม่ได้ถนัดที่จะทำ แต่เราต้องทำ เนาะ อ่ะ ดูนิดนึง อืม โชคลาภเงินทองจากการค้าการขายกำลังจะมานะคะ เจ้าที่เจ้าทางท่านก็อยากจะสื่อกับคุณว่า อู้ ใครที่มีโอกาสได้ขอพรปู่พญานาคนะ ท้าววิรูปักษ์ขึ้นมานะคะ คุณจะมีโชคมีลาภจากท่านนะ เออ ช่วงออกพรรษาเนี่ยนะ ที่ใบเตยทำคลิปอยู่เนี่ยนะ ใครมีโอกาสขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรปู่พญานาคเบิกทรัพย์รับโชคนะคะ มาทั้งพญานาคทั้งพญาครุฑเลยค่ะ เบิกทรัพย์รับโชครวยเงินรวยทองนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำมาค้าขึ้น การเจรจาการค้าการขายราบรื่นลงตัวนะคะ โอ้โห เอาเป็นว่าเจ้าที่เจ้าทางท่านเปิดทางแล้วแหละนะ ไม่ว่าคุณจะมูด้วยวิธีการใดๆก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะคะ เนาะ มีเงินเก็บมากขึ้น มีเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเกิดขึ้นกับเราด้วยนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อวงการบันเทิงออนไลน์ทำการค้าการขายช่วงนี้พลังงานดีมาก energy ดีมาก หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ รวยทรัพย์รับโชค มีชื่อเสียง เห็นไหมคะ ไพ่พระจันทร์ขึ้นมาเนาะ ถ้าเราทำงานที่เกี่ยวกับสื่อ ทำงานที่เกี่ยวกับระบำรำฟ้อนครูบาอาจารย์ศิลปะดนตรีวิทยาในด้านนี้นะคะ ดีมาก มีชื่อเสียงนะคะ ผู้คนให้ความนิยมชมชอบรักและ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ รักแล้วก็ เมตตาแล้วก็เอ็นดูเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเข้ามาเจอคลิปนี้เนี่ยโชคดีมากๆเลยนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันเป็นเรื่องของความไม่สบายกายไม่สบายใจก็ ปล่อยผ่านนะคะ ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดอวยพรขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมวันนี้พิมพ์อะไรดี วันนี้พิมพ์ ห้าเก้าห้าเก้า นะคะ เลขสวยเลย ห้าเก้าห้าเก้า รับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ รับพลังงานของชื่อเสียงเงินทอง รับพลังงานของการที่เรามีดวงที่เฮงขึ้นเปิดขึ้นนะคะ สำเร็จทุกๆประการเลยนะคะ สวัสดีค่ะ